ที่ทีมชาติไทยชนะซูรินามไป 1-0 นัดนี้ทีมชาติไทยทำได้ดีมากๆนะครับ สิ่งที่ผมเห็นได้ชัดมี 3 ข้อ 3 ข้อนะครับ ที่ทีมชาติไทยทำได้ดี อย่างแรกเลยคือการที่เรากล้าที่จะพาบอลไปข้างหน้า เวลาที่เราเล่นบอลเราจะไม่ได้ประตูเลยนะครับ ถ้าเราไม่พาบอลไปข้างหน้า ไม่ว่าจะแบบทำจิ้งหรือแผนไหนก็ตามนะครับ ขอแค่บอลไปข้างหน้าได้ เท่านี้นะครับ มีโอกาสได้ประตูสูง ยิ่งสามารถพาบอลเข้ากรอบเขตโทษ หน้ากรอบเขตโทษอะไรเงี้ยได้เนี่ย อันเนี้ยจังหวะได้ประตูนี้ 80% ไปแล้วนะครับ ที่เข้านะครับ อันนี้คือจุดเด่นของทีมชาติไทยก็คือกล้าเล่น กล้าที่จะพาบอลไปข้างหน้า เราก็เลยได้ประตูมา 1-0 ก็จากจังหวะที่แบบปีกเลี้ยงตัดเข้าในทำจริงแล้วยิงประมาณนี้นะครับ อันเนี้ยทีมชาติไทยทำได้ดี แล้วก็ข้อที่2นะครับ ที่ทีมชาติไทยทำได้ดีมากๆ รู้ไหมครับมันคืออะไร มันเป็นสิ่งที่แบบ สิ่งที่ทำให้ผมเชื่อมั่นได้ว่าทีมชาติไทยจะเอาชนะพวกทีมระดับเอเชียได้ คือพอเจอเกาหลีญี่ปุ่นอิรักอะไรเงี้ย เราไม่ต้องห่วงอะว่าแบบจะแพ้ เราต้องยิงได้แน่ รู้ไหมครับมันคืออะไร มันคือการสร้างจังหวะ เวลาที่ทีมไทยเวลาที่ทีมไทยโดนไล่บีบบอลอะไรอย่างเงี้ย สมัยก่อนเนี่ยทีมชาติไทยจะแบบส่งคืนหลัง ส่งคืนหลังอย่างเดียวเลยนะครับ ส่งคืนหลังแล้วก็แบบพยายามข้างหน้าไปไม่ได้ก็ส่งไปมานู่นนี่นั่น แล้วสุดท้ายก็เสียบอล แบบว่าไง คือพยายามไปข้างหน้าแล้วแต่มันเสียบอล แต่ครั้งนี้นะครับ สิ่งที่ทีมชาติไทยทำได้ดีก็คือ พอไปไม่ได้แล้วอ่ะ เขาก็ส่งคืนหลัง แต่เลยนะ คืนหลังแล้วสร้างจังหวะในการเล่นเกมรุก พร้อมกับขยับโซนการเล่นเกมรุกมาข้างหน้าอีก งงป่ะ คือปกติแบบส่งคืนหลังใช่ไหมส่งคืนหลังปุ๊บบอลก็ไปอยู่ข้างหลัง ถูกไหม เราก็ไม่เขาเรียกไง จะง่ายใช่ไหมล่ะ แต่การที่บอลไปอยู่แดนหลังอ่ะ เพื่อที่จะส่งบอลไปให้แดนหน้าอีกแดนหนึ่ง พอส่งคืนหลังปุ๊บผู้เล่นในเกมรุกอะเติมมาแดนกลาง เอาง่ายๆอะสมมติว่ากองกลางทีมชาติไทยได้บอล กองกลางทีมชาติไทยได้บอล แล้วแบบพอเจอซูรินามปุ๊บอ้าวเฮ้ยไปไม่ได้ปุ๊บส่งคืนหลัง พอส่งคืนหลังเสร็จก็ให้แดนหลังอะแบ็คซ้ายแบ็คขวาผู้รักษาประตูต่อบอลวนไปมานะครับถ่ายซ้ายถ่ายขวาไปพอถ่ายซ้ายถ่ายขวาไปปุ๊บ ประมาณไม่เกิน 4-5 จังหวะนะครับ ทีนี้แหละ จะไม่อยู่กองกลางแล้วนะครับ บอลต้องขยับมาที่แดนหน้า มาที่แบบ แดนแบบกลางรุกหรืออาจจะมาที่ริมเส้น อาจจะมาที่หน้ากรอบเขตโทษแบบ ต้องอยู่ในบริเวณนั้นเลย ใครเห็นเหมือนผมบ้าง ที่ทีมชาติไทยส่งคืนหลังแล้วแบบอยู่ดีแบบบุกได้อีกแล้วอ่ะ เพราะว่าเขาทำแบบนี้เลยนะครับ ดังนั้นผม โคลอมเบียอย่างเงี้ยเขาก็จะต่อบอลถ่ายซ้ายถ่ายขวาผู้รักษาประตูไปมา หาช่อง ขยับนะครับ มันก็คือสาเหตุที่ทำให้ทีมชาติไทยเนี่ย มีโอกาสได้ลุ้นยิงประตูหลายๆครั้ง มีโอกาสแบบบุกได้มากกว่า อันนี้คือสิ่งที่ดี แล้วอย่างที่3นะครับที่ทีมชาติไทยทำได้ดีก็คือ การเล่นเกมรับนะครับ การเล่นเกมรับเนี่ย ผมจะไม่เห็นจังหวะที่แบบ มันหลุดง่ายๆอ่ะ พอมันหลุดปุ๊บมันก็จะมีตัวซ้อนมีตัวแบบตัวมาบัง แล้วก็แนวรับของเราก็มาแบบ มาซ้อนมาเล่นเกมรับแน่นกันหมด อันนี้ทำให้แบบเวลาโดนเจาะไปแล้วอ่ะ มันสามารถที่จะ มีเวลาในการป้องกัน แต่ก็มีข้อที่ต้องแก้ไขนะครับ อย่างแรกก็คือ จังหวะการแบบ เรียกว่าพอบอลมาแดนหน้า แล้วอีกฝ่ายใช้ความสามารถเฉพาะตัวอันเนี้ยเราจะเอาไม่อยู่ ทีมชาติไทยแพ้บอลสไตล์แบบ กองหน้าได้บอลแล้วลากเลี้ยงยิงเองอ่ะ หรือแบบชิง 1-2 แล้วแบบหลุดเลยอ่ะ หลุดแล้วแบบลากลุยลากยิงเองอะไรอย่างเงี้ย ทีมชาติไทยจะไม่ถนัด ประมาณนี้หรือถ้าเกิดไปเจอทีมที่แบบเล่นเป็นทีมอย่างเงี้ย ทีมชาติไทยจะไม่ถนัดทีมที่แบบ ทีมที่มัน กดดันแดนหลังสูงแล้วก็ แบบกดจริงๆนะครับคือแบบส่งไปทางไหนโดนไล่บี้ไล่บทหมดน่ะ ทีมชาติไทยจะแพ้ตรงนี้ แต่มาโน่เขาก็ได้แก้เกมมาแล้วว่าแบบในเมื่อมันโดนกดบ่อยใช่ไหมก็แบบใช้วิธีส่งคืนหลัง พอโดนกดมาส่งคืนหลังเลยจะได้แบบไม่ต้องเสียบอลอาจจะแบบไม่ได้เล่นเกมรุกแต่ว่า ก็ไม่เสียบอลอ่ะ แต่ทีเนี้ยคำถามคือถ้าส่งคืนหลังแล้วเกิดมันไปไม่ได้ แล้วแบบพอส่งคืนหลังพอถ่ายบอลซ้ายขวาอีกทีโดนกดโดนบีบเสียบอลแดนหลังอีกอย่างเงี้ย ทำไง อันเนี้ย เจอแน่นะครับเจอพวกระดับเอเชีย ตะวันออกกลางพวกนี้อาจจะไม่เจอนะครับพวกนี้มันไล่บอลแบบมันไล่ไม่สุดอ่ะ มันใช้แบบเทคนิคแบบ ไล่บอลริมเส้นแล้วก็โต้กลับไวอ่ะโต้กลับคมๆอ่ะ ที่มาจากตรงนั้นแหละ แต่จะโดนแน่ๆครับคือเจอพวกแบบ พวกเกาหลีพวกญี่ปุ่น พวกแบบ อะไรอะอุซเบย์อย่างเงี้ย ประมาณนี้นะครับ อันนี้เราจะโดน ก็ดูที่ว่าเวลาคัดบอลโลกเราจะเจอทีมไหน แต่ว่าเจอนัดเนี้ยผมว่าไทยสู้ได้นะครับแบบ แก้เกมแกะ pressing อะไรเงี้ยยิ่งถ้าเกิดมีชนาธิปมาด้วยนี่ก็จะแบบ ไม่ต้องห่วงแดนกลางอ่ะโดนกดแดนกลางก็เอาอยู่อ่ะ นะครับ ก็จะเป็นห่วงเรื่องของ การที่แบบ เรื่องของแดนหลังมากกว่า เพราะว่าแดนหลังเราอ่ะ มักจะหลุดง่ายๆพวกเร็วๆอ่ะพวกแตะแล้วยิงหายอ่ะ นั่นแหละครับ ทีมชาติไทยจะแพ้แนวๆนั้น ก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าเราต้องเจอทีมที่เก่งกว่านี้เพราะซูรินามเหมือนกับว่า พอตั้งเกมได้เขาเริ่มครองบอลเลยนะ เขาเริ่มครองบอลแล้วก็เล่นเกมรับเลย แบบอัตโนมัติเลย สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือแบบ คือเรา เขาเรียกว่า พอโดนอีกฝ่ายเล่นครองบอลคืนบ้างเราไปไม่ถูกครับ ทีมชาติไทยจะแพ้สไตล์ไหนหนึ่งแพ้ pressing แบบถึงหน้าประตูเลยนะแบบ80นาที90นาทีคือ pressing อ่ะ พวกเนี้ยทีมชาติไทยจะแพ้ ผมบอกเลย จะคือเจอญี่ปุ่นนี่คือแบบผมก็ยังลุ้นอยู่ว่าจะโอเคไหม อย่างที่สองคือ พวกสไตล์ที่ว่า จ่ายทะลุแล้วโป้งเดียวจอดอ่ะ นั่นอ่ะ5แบบ5จังหวะถึงหน้าประตูอ่ะ ผมบอกเลยนะครับถ้าจังหวะถึงหน้าประตูทีมไทยได้เจอทีมแบบเนี้ย ต่อให้เป็นทีมที่เราเล่นกันสมมติว่าทีมผมเจอทีมชาติไทยเงี้ยทีมพวกเราเจอทีมชาติไทยเงี้ย เล่นไม่เกิน5จังหวะครับ ขอแค่เจาะไปที่หน้าประตูหน้ากรอบเขตโทษทีมชาติไทยได้หาจังหวะยิง แค่นี้ทีมชาติไทยรัวแล้วครับ ทีมชาติไทยแพ้สไตล์นี้ผมบอกเลยไม่ ก็ลองย้อนไปดูย้อนหลังไปดูเลยนะครับ5จังหวะแล้วโดนยิง หรือแบบทีมไหนที่แบบเล่นเกิน5จังหวะทีมชาติไทยก็จะ เสียประตูยาก เห็นไหมล่ะก็อย่างซูซูกิคัพที่ผ่านมาอย่างเงี้ยทีมที่เล่นหลายๆจังหวะเจาะทีมชาติไทย ไม่เข้าอ่ะ ดังนั้นทีมชาติไทยจะแพ้สไตล์นี้นะครับ และอย่างที่3ที่ทีมชาติไทยจะแพ้เลย คืออะไรรู้ไหมครับ ทีมชาติไทย